หน่ออวบครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันนะครับ วันที่ 1 กันยานะครับ 2565 นะครับ มาหาเห็ดเนาะครับ มาพ้อเนาะครับ ดอกแรก เห็ดหน้าแหล่ครับ จี่เห็ดไข่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดไข่ตูมครับ สองดอกเลยนี่ เห็ดไข่ครับ เกิดใต้หญ้า เกิดใต้หญ้าพี่น้อง ดอกงอ ดอกเบี้ยวเบิด นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ เห็ดหน้าแหล่ครับ จี่เห็ดไข่ครับ เห็ดดินครับ นี่เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงครับ นี่ดอกนี้ เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกนี้งามเลยครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกมา แหล่งามเลยครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้บ่ได้พี่น้อง ได้ดอกเดียวครับ ดอกใหญ่ครับ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดงครับ เห็ดไข่ครับ มาเมื่อใดก็ได้พี่น้องผมเนี่ย เห็ดตะไคร้อีกแล้วครับ หน้าเขียว นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง สามดอกครับ ตรงนี้เพิ่นบ่ออกป่าใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันดอกงามเด้ ผมเลยเสียดายอยู่ น่าสิออกป่าใหญ่หน่อย นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่ พี่น้องถามว่าผมปักหมุด ผมปักบ่ถืกหรอก เพราะว่า ผมก็ไปมั่วๆ คือกัน คิดจะเข้าไสผมก็เข้าครับ หาไปเรื่อยพี่น้อง เนี่ย มันก็เป็นทางรถไปแล่นไปจังซี่ครับ เห็นนะ ทางรถเด้อครับพี่น้อง โอ้ นี่ นี่พี่น้อง พ้อแล้ว กีเห็ดดอกไคครับ เห็นไหมครับ น้อยๆ นะ อยู่ข้างในนะ ฮะ กล้องสิว่าใส่ปานใดเนี่ย ในหญ้านี่พี่น้อง เกิดตอมออยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งกี เนี่ย ใหญ่อยู่เด้อครับ เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดดอกไค เห็ดไข่ครับเบิ่ง กีหนึ่งครับพี่ พี่ สองอันครับอยู่ในพี่ เต็มแก้วเลยครับ กินไส้พี่น้อง เกิดอยู่ข้างทางเลยล่ะ เห็นได้ยินเสียงมอไซค์บ่ครับ แล่นข้างถนนคักๆ นี่น่ะ โอ้โห มันเป็นไงคักแท้ เดี๋ยวซุบแล้วครับบัดนี้ เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกงามเด้พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ม่วงๆ นะครับ บานเพอเวอร์เลย เห็ดหน้าแหล่ครับ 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 เห็ดดินครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่พี่น้อง เอ้ย ผมว่ามันเห็ดดอกไข่ ใหญ่คักแน่ เห็ดแดงครับ มาหาเห็ดบ่ได้เห็ดเด้อพี่น้อง มาพ้อหน่อฮวกเนาะพี่น้อง เอาหาหน่อใหม่ไปกิน เกิดเองนะครับ ธรรมชาติ เกิดอยู่ใต้ภูเขาครับ ครับหน่อ หน่อน้อยๆ อยู่พี่น้อง สองหน่อครับ หัวตะเกิดได้พี่น้อง บ่ทันหลายดอก มันช่วงมันหลายเนาะ มันก่อแล้วเป็น 10 หน่อเลยครับทางนี้ อยู่ข้างในเลยพี่น้องหน่อนี่ หน่อไม้ฮวก หน่อไม้รวก ถ้าเกินซื้ออย่างแท้ หน่อ หน่ออวบครับพี่น้อง เกิดหม่นเกิดลี้เลยพี่น้อง หน่อใหม่ หน่อฮวก นี่ครับหน่องามครับ นี่พี่น้อง หน่อบักนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว หน่อไม้ไผ่ลวก เห็ดบ่มีก็หาหักหน่อไม้พี่น้อง มาไปแกง มันเข้าบ่เนี่ย เกียร์มันก็บ่เข้า นี่ครับ หน่องาม หน่องาม นี่ก็เป็นผลงานเฮาเนาะครับพี่น้อง หน่อไม้ได้ประมาณนี้ครับ หน่อฮวกเนาะพี่น้อง ก็แค่พอกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ